การเดินทาง ไปบนเรือนร่างของคุณ การเดินทางของคุณสามารถเริ่มต้นได้จากหลายที่ แต่สำหรับเรา มีเพียงจุดหมายเดียวเท่านั้นคือความงาม โปรดรัดเข็มขัดของคุณและขอให้สนุกกับการเดินทาง ทัวร์สามร้อยหกสิบเป็นอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อร่างกายที่มีลักษณะเป็นเข็มขัด ลักษณะพิเศษคือแผ่นบริหารที่สามารถปรับใช้งานได้รอบทิศทาง การบริหารด้วยทัวร์สามร้อยหกสิบ จะทำให้หน้าอกของคุณกระชับ ต่อต้านน้ำหนักส่วนเกินบริเวณท้อง ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องกระชับ ช่วยทำให้ต้นขาได้รูป ช่วยลดและแก้ปัญหาการสะสมของไขมันส่วนเกิน ช่วยลดต้นขาและกระชับกล้ามเนื้อ การบริหารจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง กระชับ ทำให้คุณมีรูปร่างที่ได้สัดส่วนสวยงาม Electro Stimulation หมายถึงการใช้ประโยชน์จากคลื่นไฟฟ้าต่ออวัยวะร่างกาย โดยมุ่งเน้นให้เกิดผลลัพธ์ที่เจาะจง คลื่นดังกล่าวปราศจากอันตรายใดๆและมีใช้อย่างแพร่หลายทั้งในโรงพยาบาลคลินิกสถานเสริมความงามทั่วๆไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการบริหาร ช่วยลดไขมัน โดยหลักการพัฒนากระบวนการสันดาป ทำให้ส่วนเกินใต้ผิวหนังลดลง เลือดจะมาเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณที่บริหารมากขึ้น ช่วยให้ผิวพรรณดูสดใส และมีน้ำมีนวลยิ่งขึ้น ทัวร์สามร้อยหกสิบประกอบด้วย เข็มขัดผลิตขึ้นจากวัสดุสังเคราะห์ที่มีความอ่อนนุ่ม ภายในประกอบด้วยชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีไฟสีเขียวกระพริบบอกความถี่ของแรงกระตุ้น สายต่อความยาวเข็มขัด คู่มือการใช้งาน ชุดฟองน้ำสำรอง ขวดพลาสติก เพื่อใช้ในการเติมน้ำ และกล่องบรรจุที่มีสีสันสวยสดสะดุดตา ทัวร์มีปุ่มปรับแรงกระตุ้นและระบบควบคุมที่มีประสิทธิภาพโดยมีปุ่มสีฟ้าเป็นตัวปรับความแรงของการกระตุ้นได้ตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงสิบ และไฟสีเขียวซึ่งจะกระพริบเพื่อแสดงให้เห็นถึงความถี่ของแรงกระตุ้น ทัวร์ปลอดภัยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด เก้า โวลต์ซึ่งบรรจุไว้ให้ในชุดอุปกรณ์ ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่หากไม่ได้รับแรงกระตุ้นที่ชัดเจนและลึกเพียงพอ สายต่อความยาวของเข็มขัดทำให้คุณสามารถปรับใช้ได้กับทุกสัดส่วนที่คุณต้องการบริหารบนร่างกาย เพียงแค่เติมน้ำเปล่าลงบนฟองน้ำวางแผ่นฟองน้ำลงบนที่ต้องการบริหารโดยให้ฟองน้ำวางสัมผัสโดยตรงกับผิวและติดปลายสายเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกันเท่านี้ทัวร์ก็จะปฏิบัติการบริหารร่างกายให้คุณโดยไม่ต้องยุ่งยากเหน็ดเหนื่อย คุณสามารถปรับระยะห่างระหว่างแผ่นบริหารแต่ละแผ่นโดยปรับขยายให้อยู่ใกล้ไกลจากกันได้ คุณสามารถปรับหมุนคู่แผ่นบริหารไปได้รอบทิศทางและยังสามารถปรับแผ่นบริหารแต่ละคู่ให้อยู่ใกล้ไกลจากกันได้ นอกจากนี้แกนโค้งยังมีลักษณะยืดหยุ่นได้ทำให้ง่ายต่อการปรับให้เข้ากับทุกสัดส่วนของเรือนร่าง ไม่ว่าจะเป็นส่วนโค้งเว้าหรือส่วนแบราบของร่างกาย ทัวร์สามร้อยหกสิบให้คุณสวยทั่วเรือนร่าง หมุนปุ่มเพื่อเปิดเครื่อง ปรับความแรงของการกระตุ้นเพิ่มขึ้น โดยค่อยๆหมุนต่อไปเรื่อยๆ จนได้รับความแรงจากการกระตุ้นสูงสุด ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายเพื่อผลลัพธ์ที่รวดเร็วและประสิทธิภาพสูงสุด ควรบริหารด้วยแรงกระตุ้นในระดับสูง ทัวร์จะช่วยกระตุ้นบริหารกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ กล้ามเนื้อหลังช่วงบน และกล้ามเนื้อที่ติดกับกระดูกสันหลังช่วงบน การบริหารกล้ามเนื้อหลังช่วงบน จะมีผลต่อการบริหารกล้ามเนื้อหลังทั้งหมด ช่วยบริหารกล้ามเนื้อกระดูกเชิงกราน กระชับกล้ามเนื้อสะโพก ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง ทำให้มีช่วงท้องที่แบนราบ หากต้องการให้การบริหารมีผลมากขึ้น ควรบริหารโดยวางแผ่นให้หมุนไปตามทิศทางที่กำหนด ทำให้คุณสามารถบริหารตรงบริเวณที่ต้องการเจาะจง ทั้งช่วงบนช่วงล่าง หรือตามแนวเฉียง เพื่อต่อต้านปัญหาเซลลูไลท์ทำให้ต้นขาเล็กลงและกระชับขึ้น แผ่นฟองน้ำสามารถถอดล้างหรือเปลี่ยนใหม่ได้ง่าย แพทย์ที่ชำนาญทางด้านกล้ามเนื้อกล่าวว่า จากการที่ผมเป็นแพทย์เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ผมได้ทำการทดลองกับคนไข้ของมหาวิทยาลัยโดยการใช้เครื่องกระตุ้นบริหารกล้ามเนื้อ เพื่อการแก้ปัญหาหลักๆสองประการที่ยากต่อการแก้ไข นั่นก็คือปัญหาการสะสมของไขมันส่วนเกินใต้ผิวหนัง หรือที่เรียกว่าผิวเปลือกส้มหรือเซลลูไลท์ โดยเฉพาะบริเวณต้นขา และปัญหาความไม่กระชับของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องและหน้าอก ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างดี กับผู้ทดลองมากกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากจะรู้สึกถึงการพัฒนาได้โดยตนเองแล้ว ผลการพัฒนาจะสามารถรับรู้ได้จากผลการจดบันทึกการบริหาร โดยวัดได้เป็นเซน โดยเซลลูไลท์ลดไป สามจุดห้า เซน และ สองจุดห้า เซน ลดลงไปในบริเวณหน้าท้อง การบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงได้สัดส่วนควรปรับแผ่นบริหารให้อยู่ในแนวตั้งและวางให้พอดีกับบริเวณที่ต้องการและเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการบริหารขอแนะนำให้ใช้แรงกระตุ้นในระดับสูง ทัวร์ช่วยยกและกระชับบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกของคุณโดยหลักการบริหารกล้ามเนื้อเพคโทราลัสและกล้ามเนื้อเซราทัสที่ช่วยพยุงทรวงอกโดยตรงคุณสามารถรู้สึกถึงความกระชับได้แม้เพียงครั้งแรกของการบริหารห้ามใช้วางบริเวณบนตำแหน่งของทรวงอกโดยตรง ทัวร์ทุกที่ที่คุณต้องการ ทัวร์ไม่ใช่ใช้ได้แต่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ทัวร์เพื่อการบริหารกระชับกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกัน การเดินทางของเรากำลังจะจบลงในอีกไม่นานจากนี้ ส่วนทรงที่กระชับและรูปร่างที่ได้สัดส่วนสวยงามด้วยการบริหารอย่างเต็มประสิทธิภาพของทัวร์ จะทำให้คุณชื่นชมและได้รับความพอใจไปกับทัวร์ในการเดินทางบริหารไปรอบๆเรือนร่างของคุณ ทำให้การบริหารเป็นเรื่องที่สนุกสนานและไม่ทำให้คุณต้องเสียเวลามาก ทัวร์ทำให้การบริหารสัดส่วนของคุณเป็นการพักผ่อนจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ดังที่นายแพทย์ได้กล่าวไว้ว่าการบริหารวันละหนึ่งครั้งจะทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่สดใสและมีสุขภาพกายที่สวยงาม